เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แลกเป็นเงินสดได้หรือไม่ เปิดเงื่อนไขร้านค้าแบบไหนแลกได้ ฟังรายละเอียดในคลิป เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แลกเป็นเงินสดได้หรือไม่ เปิดเงื่อนไขร้านค้าแบบไหนแลกเป็นเงินสดได้ ย้ำห้ามซื้อสินค้า อบายมุขและชำระหนี้ ยังคงเป็นที่น่าติดตามนะคะสำหรับวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทย ซึ่งขณะนี้รัฐบาลเพื่อไทยก็กำลังพยายามขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว หากยึดตามไทม์ไลน์เดิมแล้วคาดว่าจะมีการบังคับใช้ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับนโยบายนี้ ใช้งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท โดยเป็นการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีเงื่อนไขว่าใช้จ่ายกับร้านค้าในรัศมี สี่ กิโลเมตร ระยะเวลาการใช้จ่ายนาน หก เดือน ด้วยจำนวนเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีในดิจิทัลวอลเล็ตของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องมือทำมาหากิน หรือใช้เติมน้ำมันได้ หลายท่านตั้งคำถามว่าวงเงินนี้แลกเป็นเงินสดได้หรือไม่ วงเงินนี้ไม่สามารถแลกถอนเป็นเงินสดได้ โดยให้ใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดไม่มีสมาร์ทโฟนหรือแอปพลิเคชันก็ยังสามารถใช้จ่ายได้ โดยใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แต่สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี และร้านค้านอกระบบฐานภาษี โดยกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้คัดกรอง จึงจะสามารถนำเงินดิจิทัลวอลเล็ตไปแลกเป็นเงินสดได้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ